เทคนิคเพิ่มกำลังขาสำหรับนักปั่น เอาละครับก่อนที่จะเริ่มนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กด subscribe รบกวนด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเทคนิคหรือว่าข้อแนะนำอะไรก็ลองกดคอมเมนต์นะครับบอกเพื่อนๆคนอื่นได้นะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการเพิ่มแรงหรือว่าเพิ่มกำลังขากันดีกว่านะครับก็คือ เนื่องจากมีได้เจอเพื่อนๆนะครับแล้วก็บางคนก็เข้ามาพูดคุยอะไรครับก็ happy มากชอบมากนะครับขอบคุณมากเลยที่เข้ามาทักทายพูดคุยนะครับมาถามว่าเนี่ยผมปั่นได้ เลข 2 ตลอดเลย 20 กว่านะครับไม่ถึงเลข 3 ไม่ถึง AV 30 สักทีเลยนะครับผมทำยังไงนะครับถึงจะบอกว่าหันมา ขาแข็งแรงนะครับหรือเป็นขาแรงได้นะคอมเมนต์แบบนี้นะครับผมก็เลยอาจจะไม่สามารถที่จะแบบว่าตอบในคอมเมนต์ได้นะครับวันนี้ก็เลยมาพูดคุยมาเล่าให้ฟังดีกว่านะครับเพราะว่าเห็นหลายๆคนถามมาสไตล์ประมาณนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าการที่เราจะแบบว่าปั่นจักรยานให้เร็วขึ้นได้เนี่ยหลักๆแล้วจริงๆมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะ ก็คือมี strength นะครับมี endurance แล้วก็มี skill 3 อย่างนี้ทำให้เราเป็นนักปั่นที่ มีความเร็วขึ้นมาได้ผมเองก็ไม่ใช่แบบขาแรงอะไรนะครับแต่ว่าก็พอจะปั่นมานานพอสมควรก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการค่อยๆพัฒนาตัวเองไปทำอย่างไรนะครับผมอย่างแรกนะครับเรามาเริ่มจาก skill ก่อนดีกว่านะครับ skill เนี่ยง่ายๆเลยตรงตัวนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับทักษะนะครับอันนี้นะครับก็คือเราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับมันก็จะมาพร้อมกับประสบการณ์ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับบางทีเวลาที่เราไปงานแข่งนะครับเราอาจจะไปเจอเรื่องเกี่ยวกับการอยู่ในกลุ่มนะครับหมกกลุ่มแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องนะครับบางทีเราก็ไปอยู่หลังสุดอย่างเงี้ยแต่ว่าไปเจองานแข่งจริงๆแล้วนะครับมันก็จะมีโค้งมีการเข้าโค้งต่างๆนานานะครับไปอยู่หลังแล้วบางทีนะครับมันยิ่งทำให้เกิด yoyo effect นะครับทำให้เราเหนื่อยกว่าเดิมด้วยซ้ำแทนที่เราจะไปอยู่เกือบๆหน้าๆหน่อยนะครับผมมันก็อาจจะช่วยได้นะครับพวกนี้นะครับ skill ต่างๆเหล่านี้มันก็มาจากเรื่องของการทักษะการ ปั่นไปสักระยะหนึ่งนะครับหรือว่านะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างบางครั้งนะครับเราไปปั่นกลุ่มนะครับเราก็คนข้างหน้าเรานะครับอาจจะแบบไม่ไหวเขาหลบไปนะครับแล้วกลุ่มเริ่มยืดไปทีนี้เราก็ต้องตัดสินใจแล้วใช่ไหมว่าจะเอาไงดีจะแบบว่า เข้าไปจี้คันข้างหน้าแบบไหนดีนะครับจะค่อยๆไปแบบเนิบๆดีหรือว่าจะ sprint ปึ๊ดขึ้นไปเลยดีนะครับผมอันนี้ก็คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือไม่สามารถที่จะตอบได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าขณะนั้นเนี่ย เราปั่นอยู่ความเร็วเท่าไหร่ใช้ power เท่าไหร่นะครับแล้ว heart rate เราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ไหวไม่ไหวยังไงนะครับแนวคำตอบก็อาจจะ ต้องแล้วแต่นะครับสถานการณ์ณตอนนั้น skill พวกนี้แหละครับต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะช่วยสั่งสมแล้วก็บอกเราได้นะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับอีกสักตัวอย่างหนึ่งดีกว่านะครับอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับการ ลงเขาอะไรต่างๆนั้น มือใหม่นะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการลงเขาการอ่านโค้งต่างๆนะครับแต่ว่า เวลาเราปั่นไปได้สักพักหนึ่งครับเราก็จะเริ่มเข้าใจนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเบรกว่าต้องเบรก2มือนะไม่ใช่แบบหน้าอย่างเดียวหรือหลังอย่างเดียวนะครับหรือว่าการถ่ายน้ำหนักทำยังไงนะครับเวลาที่จะลงเขานะครับการจะแบนเข้าโค้งทำยังไง skill ต่างๆเหล่านี้เราก็เริ่มจากการศึกษาตามอย่างช่อง YouTube ช่องอะไรงี้หรือว่าอ่านบทความต่างๆก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ต่างๆก็จะค่อยๆช่วยเราใช้ skill ได้ดีมากขึ้นนะครับผมหรือว่าเรื่องของการ อย่างบางคนอาจจะไปปั่น Audax ต่างๆนะครับก็เรื่องของเกี่ยวกับการ ใช้พลังงานการ save พลังงานนะครับหรือว่าการกินนะครับว่าแต่ละชั่วโมงเราควรจะกินประมาณมากน้อยแค่ไหนน้ำรวมถึงอาหารเจลต่างๆเนี่ยควรจะกินอะไรที่เหมาะกับเราหรือว่าไม่เหมาะกับเรานะครับพวกนี้นะครับ skill ต่างๆนะครับมันก็จะมาพร้อมกับประสบการณ์นะครับอันนี้ก็เป็นข้อแรกที่ทำให้เราเป็นขาแรงได้นะข้อ2นะครับก็คือเรื่องของ endurance endurance นี่ก็คือแบบตรงมาตรงมาเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับความอึดถึกทนนะครับอันเนี้ยเราอาจจะ ไม่ได้มีเทคนิคอะไรซับซ้อนนะครับก็คือเราต้องปั่นบ่อยๆปั่นเยอะๆนะครับโดยเฉพาะปั่นโซนที่เป็นโซนที่เราคุ้นเคยโซน2โซน1อะไรเงี้ยครับเพื่อสร้างความคุ้นเคยครับร่างกายเวลาเราคุ้นเคยกับการที่เราปั่นความเร็วช้าๆแบบนี้นานๆนะครับ2ชั่วโมง3ชั่วโมงร่างกายก็เกิดความเคยชินนะครับว่าเอ้ยนี่แหละหัวใจเราปกติก็คือปั่นแค่นี้คือมันเป็นสถานะปกติของเรามันเป็นสภาพปกติของเราทำให้ เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในสภาพแบบนี้หรือว่าความเร็วแบบนี้ได้ยาวๆนานๆนะครับอันก็คือเป็นเทคนิคของการปั่นโซน2ก็จะช่วยให้เรา endurance ดีขึ้นซึ่งอันนี้ก็ได้มาจาก การปั่นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้จะไปเร่งรีบอะไรของมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการซ้อมโซน2อันนี้ก็ช่วยได้พอสมควรนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับอันที่หลายๆคนก็คงจะคิดว่าอันนี้สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับ strength นะครับก็ strength นะครับจริงๆมันก็แบ่งเป็นเรื่องของเกี่ยวกับพละกำลังต่างๆนะเราสามารถที่จะ ฝึกฝนมันได้พอสมควรนะครับผมซึ่งวิธีการฝึกฝน strength นะครับก็หลากหลายวิธีเยอะมากเลยเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับแต่เอาแบบสรุปแบบเบสิกง่ายๆนะครับก็คือพยายามที่จะฝึก ในการใช้ strength เหมือนกับใช้จริงนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีเขามีเนินนะครับก็เอาตรงนั้นแหละครับเป็นจุดแข็งของเราไปซ้อม strength ในการขึ้นเขาบ่อยๆซ้ำๆๆๆๆใครที่ไม่มีเขานะครับก็อาจจะลองดูวิธีอื่นอาจจะใช้สะพานอย่างแถวสกายเลนก็จะมีสะพานวนๆใช่ไหมครับลองใส่เกียร์หนักๆแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปหลายๆรอบดูก็ได้พอสมควรนะครับผมหรือใครไม่มีนะครับก็อาจจะลองดูพวกเทรนเนอร์นะครับผมอาจจะ มาทดสอบหรือว่ามา ซ้อม strength กับเทรนเนอร์ก็ได้ หรือไม่งั้นนะครับก็ลองไปฝึกลากดูนะครับ อาจจะออกไปแบบลากต้านลมใช้เกียร์หนักๆดูนะครับ ลองดูนะครับว่า 2 นาที 3 นาทีไหวก็กลับมาพักนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการฝึก strength ผมไม่ได้ลงรายละเอียด ลึกมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเคยเล่าให้ฟังเคยพูดแล้วนะครับ แต่วันนี้อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าหลักๆแล้วนะครับ มีอยู่ 3 อย่างนะครับที่ทำให้เราเป็นขาแรงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะครับ เพื่อนๆนะครับน้องๆบางคนที่เข้ามาถามนะครับ ก็เลยบอกว่าไม่ต้องไป ซีเรียสไม่ต้องไปรีบนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ สนุกกับกีฬาจักรยานดีกว่านะครับ แล้วก็เราก็จะค่อยๆพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ 3 ด้านนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมเอาละวันนี้นะครับแวะมานิดๆหน่อยๆนะครับมาพูดคุยนะครับ ช่วงนี้นี่โอ้โหงานเยอะมากเลยนะครับ อาจจะแวะมาหาน้อยนิดนึงนะครับ แต่ยังไงก็คิดถึงทุกคนเสมอนะครับ แล้วเจอกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆมีเทคนิคอะไรก็ลองฝากมาแล้วกันนะครับเผื่อจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่น วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ